สวัสดีจ้าพี่น้องป้าควรสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องมาเฮ็ดหม่ำขี้ปลาเนาะจ้าพี่น้อง ปลาขาวปลากุม ปลาสอยเนาะค่ะเนาะ แวะแล้วก็เอาขี้มาเฮ็ดหม่ำเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดหม่ำมาถ้ากินเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งสูตรป้าควรเด้อจ้าเด้อสูตรหม่ำป้าควรเนาะค่ะเนาะ สูตรแซ่บ แซ่บเด็ด รสเด็ดเนาะค่ะเนาะหม่ำรสเด็ดของป้าควรเนาะค่ะเนาะ ก็มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดของป้าควรเลยเนาะค่ะเนาะป้าควรสิเฮ็ดหม่ำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ว่าจะบายข้าวเหนียวแซ่บๆพี่น้อง ก็สิผสมเกลือเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็คนแล้วเฮาก็เอาใส่กระปุกไว้เนาะค่ะเนาะจัก3 มื้อ แล้วเฮาจังค่อย มาปรุงขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ ป้าควรสิใส่หยังแหน่ก็ถ้าเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องได้3 มื้อแล้วป้าควรก็สิ อันนี้ มาปรุงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หม่ำขี้ปลาสูตรป้าควรเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ผสมเกลือแล้วเฮาเอาน้ำใส่กระปุกไว้เนาะค่ะเนาะ
เฮาก็นำปลามาปิ้งจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง มาย่างแล้วเฮาก็นำไปสับ แล้วก็ผสมกับหม่ำเนาะจ้ะพี่น้องมันจังค่อยสิแซ่บพี่น้อง อันนี้คือเฮามาขั้นตอนการเฮ็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะหม่ำขี้ปลาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็หมักขี้ปลาไว้ได้สามมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง3 มื้อแล้วเฮาก็นำมา ผสมเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนผสมก็คือสิมีเนื้อปลา มื้อนี้ใส่เนื้อปลาดุกเนาะค่ะเนาะบางทีก็ถ้ามีปลา ขาวปลาสอยเฮาก็ใส่ปลาขาวปลาสอยก็ได้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็สิมีขิง แล้วก็สิมีหอมแดงกระเทียม แล้วก็ตะไคร้เนาะจ้ะพี่น้อง ขิงซอย ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะรับรองแซ่บพี่น้อง ใส่พริกป่น แล้วก็เพิ่มเกลืออีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สูตรนี้รับรองได้เลียมือเลยพี่น้องแซ่บคัก กลับมาเบิ่งขั้นตอนการปรุงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ขั้นตอนการปรุงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอ้ยอัวรัวเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย รับรองสูตรป้าควรนี่เลียมือแหลบๆเลยพี่น้องแซ่บอีหลีอีหลอพี่น้อง ปรุงอันนี้คือปรุงหม่ำเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดไป3 คืนแต่ขี้ซื่อๆ แล้ว เฮาก็ มาปรุง ด้วยเนื้อปลาสุกเนาะจ้ะพี่น้อง ขิงข่า ขิงหอมพี่น้องเอ้ยกับหม่ำนี่ ใส่เกลือลงไปเพิ่มอีก 3 ช้อนเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเพิ่มเนื้อปลา แล้วก็ใส่พริกป่นไป 1 ช้อน พอประมาณเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าอยากเผ็ดหลายก็ใส่หลายเนาะจ้ะพี่น้อง ตำไปด้วยข้าวคั่ว อยากเผ็ดหลายก็ใส่หลายพี่น้อง ตามสบายตามใจชอบเนาะค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็แม่นบักพริกหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย สุดแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย หอมเลยพี่น้องเอ้ย บ่ายข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บหลายพี่น้อง หอม หัวรัวเลยพี่น้อง จับเทเลย โอ้ย ตาแซ่บพี่น้อง โอ้ พู้นนะ นี่คือหม่ำเนาะจ้ะพี่น้อง หม่ำขี้ปลาพี่น้อง หัวรัวหอม ได้ปลามาก็มาเฮ็ดไปถ้ากินพี่น้อง สูตรนี้รับรองแซ่บพี่น้อง หม่ำขี้ปลา แล้วก็นำใส่กระปุกไว้ถ้ากิน ใส่ตู้เย็นไว้ได้กินหลายมื้อพี่น้อง